ต้องรีบ น้องบูมออกมาห่างๆพี่เขาก่อนลูก ไม่เป็นไรหนูเอาหนูตั้งขาให้มันแบบนี้ก่อนสิพร้อมจะ เดี๋ยวนี่ตั้งขาให้มันพร้อมก่อน น้องบูมหลบพี่ก่อนน้องบูมหลบพี่ก่อน น้องบูมหลบพี่เขาแป๊บนึงลูก แป๊บเดียวขี่เป็นแล้วอ่ะเก่งเนาะ หยุดกลับมา เอาอย่างนั้นเอาแค่นี้ก่อนช้าๆช้าๆปั่นมาใหม่ เก่งมาก ไม่ต้องเบรกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบช้าๆช้าๆนั่งหลังตรงๆไปอีกไปอีก เอาหยุดไม่ได้อาหารมา เก่งมาก สนุกเลยใช่ไหม